กราบสวัสดีคุณครูทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง เด็กชายณัฐภูมิกล้วยคำป สามทับสามเลขที่ ยี่สิบแปด ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอมหัศจรรย์วัตถุแปลงร่าง โดยใช้ขวดน้ำแปลงเป็นกระถางต้นไม้ <laughs> อุปกรณ์ที่ต้องใช้คือ อันดับที่หนึ่ง ขวดน้ำใหญ่หรือขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร ก็ได้อืมอืมของอันดับที่สองกรรไกรหรือคัตเตอร์อืมอืมโอเค ของที่ต้องใช้มีแค่นี้แหละ ตอนนี้ก็มาถึงวิธีการทำแล้ว ก่อนอื่นเราจะต้องไปดูคลิปวิดีโอที่ผมทำก่อนนะครับ โอเค ถ้าอยากชมแล้วก็ไปดูคลิปวิดีโอกันเลย มาถึงวิธีการทำกันแล้ว วิธีการทำอย่างแรกก็คือ ล้างขวดน้ำให้สะอาดและผึ่งให้แห้ง ส่วนขั้นที่สองตัดขวดเป็นสองส่วน โดยใช้ส่วนของก้นขวด ขั้นตอนที่สามเจาะรูข้างขวดเพื่อให้น้ำระบายออกได้ง่าย ขั้นตอนที่สี่ตกแต่งให้สวยงามวินมิสมาหลา ขั้นตอนที่ห้านำต้นไม้มาใส่ขวดได้เลย นี่ครับกระถางต้นไม้ของเราทำไม่ยากเลยใช่ไหมอย่าลืมมาทำตามที่บ้านนะครับ